Hello every student. Welcome to English class for primary 5 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ Today we are going to learn about Thanksgiving Day. Thanksgiving Day วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้ากันนะคะ Open your book to page 156. Open your book to page 156 เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 156 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันก่อนเลยค่ะ
Look and read.
ให้นักเรียนดูภาพและอ่านข้อความ
It's Thanksgiving Day. Thanksgiving Day is a holiday. In the United States, Thanksgiving Day is on the fourth Thursday of November. People will be with family and friends. They eat roast turkey and pumpkin pie together. Yummy, yummy. Happy Thanksgiving. Thanksgiving Day is the time to say thank you to God for His blessing. It's time to say thank you to your mom, your dad, your teacher, and your friends too.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็ช่วยกันแปลอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ It's Thanksgiving Day มันคือวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองค่ะ Thanksgiving Day is a holiday. วันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันหยุดนั่นเองค่ะ In the United States ในสหรัฐอเมริกา Thanksgiving Day is on the fourth Thursday of November. ในสหรัฐอเมริกานะคะ วันขอบคุณพระเจ้าตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน People will be with family and friends. People แปลว่าประชาชนหรือว่าคน will be with จะอยู่กับ family and friends อยู่กับใครคะลูก อยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนั่นเองค่ะ They eat roast turkey พวกเขากินไก่งวงอบ and pumpkin pie together แล้วก็พายฟักทองร่วมกัน Yummy yummy อร่อยสุดๆไปเลย Thanksgiving Day is the time to say thank you. วันขอบคุณพระเจ้านะคะ เป็นเวลาที่เราจะพูดขอบคุณ to God for His blessing ขอบคุณใครลูก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอวยพรนั่นเองค่ะ It's time to say มันเป็นเวลาที่จะพูดว่า thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ to your mom, your dad, your teacher, and your friends too. มันเป็นเวลาที่เราจะขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู รวมทั้งเพื่อนๆของเราด้วยนั่นเองค่ะ ใครที่นับถือศาสนาคริสต์ก็อาจจะคุ้นเคยกับเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้านะคะ ส่วนคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ เราก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็เทศกาลของเจ้าของภาษานั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับวัน Thanksgiving Day ไปแล้ว ข้อสอบ O-NET ปีก่อนๆนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับวันขอบคุณพระเจ้าด้วยนะคะ ก็คือวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ When is Thanksgiving Day? ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ Very good. It's on the fourth Thursday of November. It's on the fourth Thursday of November. มันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ 7 กันนะคะ เด็กๆ Open your book to page 159 เปิดหนังสือไปที่หน้า 159 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆฟังแล้วก็พยายามตอบคำถามด้วยตนเองให้ได้ก่อนนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Track 37.
A. Listen to the letter and answer the questions. Dear Mom, I am on a holiday in Paris. I went to the Eiffel Tower to see the view of Paris. Then I went to the Louvre Museum. I saw the painting of Mona Lisa. It's very beautiful. After that, I went shopping. I had a lot of fun, but very expensive. Hope to see you soon. Love, Lisa.
Number 1. Who wrote the letter? Number 2. To whom? Number 3. Where was Lisa? Number 4. When did she go? Number 5. What did she see at the Louvre Museum?
Number 6. How about her holidays?
เดี๋ยวเรามาฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่า Dear Mom Dear Mom ถึงคุณแม่ที่รักนั่นเองค่ะ I am on holidays in Paris. ตอนนี้เป็นวันอะไรลูก ฉันอยู่ในช่วงวันหยุดในปารีสนั่นเองค่ะ Yesterday I went to the Eiffel Tower. เมื่อวานฉันได้ไปที่หอไอเฟลนั่นเองค่ะ To see the view of Paris เพื่อดูทิวทัศน์ของกรุงปารีสนั่นเองค่ะ Then แปลว่าหลังจากนั้น I went to the Louvre Museum. หลังจากนั้นฉันก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ลูฟ พิพิธภัณฑ์ลูฟนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมศิลปะ แล้วก็โบราณวัตถุเก่าแก่ชั้นยอดจากทั่วทุกมุมโลกนั่นเองค่ะ I saw the painting of Mona Lisa. ฉันเห็นภาพวาดโมนาลิซานั่นเองค่ะ It's very beautiful. มันสวยมากๆเลย After that After that ความหมายของมันก็คือเท่ากับ then ก็คือหลังจากนั้นเช่นเดียวกันค่ะ After that I went shopping. หลังจากนั้นฉันก็ไปซื้อของไปช้อปปิ้ง I had a lot of fun. ฉันสนุกมากๆเลย But it was very expensive. แต่ว่ามันก็ราคาแพงมากๆเลย Hope to see you soon. หวังว่าจะได้เจอใครลูก เจอคุณแม่ในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ Love ก็คือรักนั่นเองค่ะ Lisa Lisa เป็นคนเขียนจดหมายนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ Who wrote the letter? Who wrote the letter? เขาถามอะไรคะลูก Who ใคร wrote แปลว่าเขียน เป็นกริยาช่องที่สองของ write. Who wrote the letter? Letter ก็คือจดหมาย Who wrote the letter? ใครเขียนจดหมายคะ ข้อ A Mom ข้อ B Lucy and ข้อ C Lisa เด็กๆเลือกคำตอบให้ถูกต้องค่ะ Number two ข้อที่สองเขาถามว่า To whom? To whom ก็คือถึงใคร ข้อ A Mom ข้อ B Dad และข้อ C Pete เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องด้วยตนเองค่ะ Number three. Where was Lisa? Where was Lisa?
ข้อ 3 เขาถามอะไรลูก Was เป็นกริยาช่องที่ 2 ของ is, am, are แปลว่าเป็นอยู่คือ where ก็คือที่ไหน Where was Lisa? Lisa อยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ ข้อ A เขาบอกว่า in London อยู่ที่ลอนดอน ข้อ B USA สหรัฐอเมริกา และข้อ C Paris, in Paris ก็คืออยู่ในกรุงปารีสนั่นเองค่ะ Number 4 ข้อที่ 4 เขาถามว่า Where did she go? Where did she go? เธอไปที่ไหนมาบ้างคะ ข้อ A นะคะ The Eiffel Tower ก็คือหอไอเฟลค่ะ และก็ข้อ B The Louvre Museum, The Louvre Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ข้อ C A and B ก็คือไปทั้ง A และ B ไปทั้งหอไอเฟล แล้วก็ไปทั้งพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ เด็กๆเลือกคำตอบเองนะคะ Number 5. What did she see at the Louvre Museum? What did she see? เธอเห็นอะไร at the Louvre Museum ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ข้อ A เขาบอกว่า the painting of Mona Lisa รูปวาดของโมนาลิซานั่นเองค่ะ ข้อ B the painting of Alexander IX รูปวาดของอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ 9 นั่นเองค่ะ ข้อ C ก็คือ the painting of flowers ภาพวาดของดอกไม้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ How about her holidays? How about her holidays? วันหยุดของเธอเป็นอย่างไรบ้างคะ ข้อ A, it was boring. มันน่าเบื่อมากๆเลย ข้อ B it was exciting. มันน่าตื่นเต้นค่ะ และข้อ C it was fun and expensive. มันสนุกแล้วก็ราคาแพงมากๆ เด็กๆเลือกคำตอบได้ครบไหมคะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกทบทวนการฟังค่ะ
Track 37.
A. Listen to the letter and answer the questions. Dear Mom, I am on a holiday in Paris. I went to the Eiffel Tower to see the view of Paris. Then I went to the Louvre Museum. I saw the painting of Mona Lisa. It's very beautiful. After that, I went shopping. I had a lot of fun, but very expensive. Hope to see you soon. Love, Lisa.
Number 1. Who wrote the letter?
Number 2. To whom? Number 3. Where was Lisa? Number 4. When did she go? Number 5. What did she see at the Louvre Museum? Number 6. How about her holidays?
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากเราได้ฟังกันไปถึง 3 รอบเลยทีเดียว คุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนของคุณครูจะสามารถเลือกคำตอบได้ด้วยตนเอง แล้วก็ถูกต้องครบถ้วนนะคะสำหรับวันนี้บทเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ค่ะ See you again next time. Have a nice day. สวัสดีค่ะ